คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 8 กุมภาพันธ์ 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันเสาร์ลงสนามทั้งหมดถึง 7 คู่ครับและ 2 คู่เหมือนเดิมครับที่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่อง NBA 222 ครับคู่แรกวอชิงตันวิซาร์ดพ่อมดดวลกับคลิฟแลนด์คาวาเลียร์ 7 โมง และ 7 โมงครึ่งครับเป็นคู่เช้าเหมือนกันแอตแลนตาฮอคส์ดวลกับพญากวางมิลวอกกี้บัคครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 เกมที่ว่ามานะฮะก็ไปสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับ ก็เรียกได้ว่าแฮปปี้กันไปทั้งกลุ่มครับ ทั้ง 2 คู่ที่ให้ทัศนะไว้ครับก็สามารถเข้าเป้าได้ทั้งคู่ครับโดยคู่แรกบอสตันเซลติกดวลกับดัลลัสแมฟริกครับซึ่งในคู่นี้ผมให้ไปในแนวสกอร์สูงต่ำกว่า 230 ครับให้ไปสกอร์สูง และสุดท้ายบอสตันพ่ายคาบ้านแบบพลิกล็อกครับแต่จบด้วยสกอร์ที่สูงมาก 120 ต่อ 127 จบไปถึง 247 ครับก็เรียกได้ว่าผ่านเป้าแบบฉลุย ส่วนคู่ที่ 2 เดนเวอร์นักเก็ตดวลกับออร์แลนโดเมจิกครับซึ่งในคู่นี้ผมให้ทัศนะเลือกเชียร์ไปฝั่งเดนเวอร์นักเก็ตเจ้าบ้านเป็นต่อประมาณ 8 แต้มครับ แล้วก็ทางด้านนิโคลาโยคิชและลูกทีมก็ทำสำเร็จครับสามารถเอาชนะออร์แลนโดเมจิกได้อย่างขาดลอย 112 ต่อ 90 เอาชนะได้ถึง 22 แต้มครับ ก็ 2 คู่ในวันนี้ครับวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2025 ก็เรียกได้ว่าถูกทั้ง 2 คู่ครับก็หลายวันติดต่อกันมาแล้วครับสำหรับช่อง NBA 222 ก็มาดูผลงานในวันนี้ต่อไปครับ คู่แรกทางด้านเจ้าบ้านวอชิงตันวิซาร์ดดวลกับคลิฟแลนด์คาวาเลียครับ วิซาร์ดประกอบไปด้วยจอร์แดนพูลคาลตันคาริงตันไบเลคูริบาลีเคชอนจอสและริชอนโฮมครับ ส่วนทางด้านคลิฟแลนด์คาวาเลียประกอบไปด้วย line-up เดิมครับไดรุสการแลนด์โดโนแวนมิเชลแม็กซ์สตรูทอีวานโมบรีและจาเรตอาเลน โดยเจ้าบ้านมีตัวเจ็บบานครับอเล็กซามัลคอมบ็อกดอนและเซดดิกเบย์ครับ ส่วนทีมเยือนครับตัวเจ็บคือไอแซคโอโคโรแล้วก็ดีนเวด เจ้าบ้านวิสาชนะ 9 แพ้ไป 41 เกมรั้งอันดับบ๊วยในสายตะวันออกจะได้เจอกับทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันออกอย่างคลิฟแลนด์ชนะ 41 แพ้แค่ 10 เกมเท่านั้นครับคู่นี้ฝีมือก็ห่างกันโขครับแม้วิสาดเองจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมชนะมา 3 เกมรวดก็ตามครับในช่วงที่ผ่านมาแต่ถ้าเทียบผู้เล่นกันแล้วครับ line-up นี้ก็ถือว่าห่างไกลห่างชั้นกันมากครับแม้จะเป็นทีมเยือนครับคลิฟแลนด์คาเรียก็น่าจะมีดีพอที่จะบุกมาปราบวิสาดได้อย่างน้อย 17 คะแนน ยืนฝั่งคลิฟแลนด์ ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 การพบกันระหว่างเหยี่ยวหนุ่มแอตแลนตาฮอคส์ดวลกับพญากวางมิลวอกกี้บัค 7 โมงครึ่ง โดยเจ้าบ้านประกอบไปด้วยแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยังไดเซลแดเนียล เดียนเรฮันเตอร์หรือไม่ก็เป็นวิทเครซี่ครับ ส่วน Power Forward เป็นซัคคารีริซาเชอร์ และก็ออนเยกาโอคองวูเป็นเซนเตอร์ ส่วนมิลกี้บัคเป็น line-up เดิมครับ เดเมียนลิลลาร์ด อันเดรแจ็กสันจูเนียร์ ทอเรียนสปรินต์ ยานิส อันเททูคอมโป และบรูคโลเปส โดยแอตแลนตาฮอคครับลงเล่นไปแล้ว 51 เกมชนะ 23 แพ้ 28 รั้งอันดับ 9 ในสายตะวันออก ส่วนบัครั้งอันดับ 5 ในสายตะวันออกชนะ 27 แพ้ 22 โดย 5 เกมหลังสุดของฮอกชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ไปถึง 4 เกมครับ ผลงานก็ห่วยพอๆกับบัคครับ บัค 5 เกมหลังสุดก็ชนะแค่ 1 เกมเท่านั้น แต่ก็ดูทรงบาสแล้วครับ ทั้ง 2 ทีมนี้ก็ยังมองว่าทีมเยือนอย่างมิลกี้บัคครับ ก็น่าจะมีดีพอที่จะบุกมาปราบแอตแลนตาฮอคได้ถึงถิ่นครับ และน่าจะเป็นการชนะอย่างน้อย 5 คะแนนยังเชื่อใจเดเมียนลิลลาร์ดและยานิสมากกว่าเทรยังคนเดียวเป็นตัวแบกฮอกไม่น่าจะไหวครับ ทัศนะจารย์เจทั้ง 2 คู่วันนี้หน้าช่อง NBA 222 คู่แรกวอชิงตันวิซาร์ดดวลเดือดกับคลิฟแลนด์คาวเลีย ทีมนี้ค่อนข้างจะห่างชั้นบ๊วยเจอกับอันดับหนึ่งครับ 17 แต้มน่าจะข้ามฟากได้ ก็มองว่าทางด้านโดโนแวนมิเชลครับ แล้วก็ดารุสกาแลนน่าจะช่วยผลิตสกอร์ครับ เอาชนะวิซาร์ดได้ขาดลอยเกิน 17 แต้มในเกมนี้ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับแอตแลนตาฮอคส์แม้ได้เล่นในบ้านครับ ก็ยังดูเป็นรองมิลกี้บัคพอสมควรครับ 5 แต้มวันนี้มิลกี้บัคนำโดยพญากวางยานิส น่าจะบุกมาปราบเหยี่ยวหนุ่มได้ถึงถิ่นอย่างน้อย 5 คะแนนในวันนี้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ